แม่มดน้อย 18 กรกฎาคม 2568 ข่าวแรกนะคะ PTG จับมือเตรียมอุดมศึกษา จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ PTG จับมือเตรียมอุดมศึกษา จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ TU Co-Learning Space by PTG เปิดพื้นที่การศึกษานอกตำราสู่โลกแห่งการทำงานจริง ข่าวต่อไปเบริน 8 plus ร่วมมือพันธมิตรดัน AI สู่พลังเศรษฐกิจใหม่ เบริน 8 plus ร่วมมือพันธมิตร Techsauce 9 ดาวผลักดัน AI สู่พลังเศรษฐกิจใหม่ ชูความเชี่ยวชาญด้าน AI Powered Digital Transformation ผ่านงาน AI Globe ชี้อัตราการเติบโตของผู้ใช้งานที่รวดเร็วกว่ายุคอินเทอร์เน็ตหลายเท่า โดยประเมินว่าจะมีผู้ใช้งาน AI แตะ 1,000 ล้านราย ภายในสิ้นปี 2025 ข่าวต่อไป KTX เตือน ไตรมาส 3 พายุเศรษฐกิจพัดแรง KTX เตือนเพิ่มความระวังไตรมาส 3 พายุเศรษฐกิจพัดแรง ลงทุนเสี่ยงสูง ลดเป้า SET เหลือ 1,116 จุด แนะเก็บหุ้นปันผล สะสมทองคำ เพิ่ม safe zone โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่HOONINSIDE.com